ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ห้องเรียนสุขประเสริฐเซอร์วิสนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นบทที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ต่อเนื่องจาก สอง บทที่แล้ว ที่เราพูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตัวต้านทานนะครับ สอง บทที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของตัวต้านทานแบบค่าคงที่ นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบคาร์บอนจะเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่ค่าคงที่นะครับ มีค่าความผิดพลาด นะ แต่เราจะแยกอย่างได้ชัดเนี่ยก็คือ เป็นแบบทะลุปิ้น นะครับ ก็คือเสียบขาอุปกรณ์เนี่ยทะลุลงมาในปิ้น แล้วบัดกรีด้วยตะกั่ว นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบติด นะครับที่ผิวหน้าปิ้น หรือที่เราเรียกว่า เอส เอ็ม ดี นะฮะ เราได้ศึกษาไปแล้ว แล้วก็ได้อ่านค่าอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในบทนี้ก็จะมาต่อ กับแบบที่เหลือ นั่นก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ ปรับค่าได้หรือเปลี่ยนค่าได้ นะ ตัวต้านทานแบบนี้มีชื่อเรียกหลายอย่าง และเราก็อาจจะคุ้นๆกันอยู่ ถ้าเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะ อย่างเช่น Variable Resistor นะครับ ถ้ายังไม่คุ้น ท่านอาจจะได้ยินคำว่า Potentiometer อันนี้ค่อยคุ้นขึ้นมาหน่อย หรือ คุ้นมากขึ้นถ้าเราจะเรียกเจ้าตัวต้านทานแบบนี้ว่า Volume นะฮะ Volume นะครับ ตัวต้านทานแบบนี้ทำหน้าที่อะไร นะครับ ในวงจรเนี่ยเขาก็อาจจะแบ่งหรือปรับค่าแรงดัน หรือกระแสหรือสัญญาณนะครับ ให้กับวงจรนะครับ อาจจะส่งให้กับเจ้าทรานซิสเตอร์ หรือ power transistor หรือ power MOSFET นะครับ เพื่อให้เจ้าทรานซิสเตอร์หรือ เฟต พวกนั้นเนี่ยขยาย หรือลด นะครับกำลัง นะทำให้เราควบคุมเกี่ยวกับเรื่องบางทีอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเครื่องขยายเสียง นะครับ ให้ดังให้ค่อย หรือปรับทุ้มแหลมนะครับ ให้ได้เสียง ที่เราต้องการ นะครับ คือแบบนั้นนะฮะ คราวนี้ เจ้า volume เนี่ยผมขออนุญาตเรียกเป็น volume นะครับนะฮะ เจ้า volume ตัวนี้ลักษณะมันแน่นอนครับที่เราเห็นก็คือมีแกนให้ปรับ นะครับ ข้างในก็จะฉาบด้วยคาร์บอนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะใช้ปรับค่าไล่จากน้อยไปมากนะครับ น้อยสุดไปสุดก็คือได้ค่าความต้านทานที่เขากำหนดไว้สูงสุดนะครับ การอ่านค่าของเจ้า ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้หรือ volume เนี่ย เขาก็จะพิมพ์ ค่าของค่าความต้านทานเนี่ยไว้บนตัวอุปกรณ์ นะครับ จะหน้าจะข้างหลังแล้วแต่เขาจะพิมพ์นะครับ แต่เราอาจจะสังเกตอย่างหนึ่งหรือสงสัยอย่างหนึ่งว่า มันจะมีตัวอักษรเนี่ยนำหน้าค่าความต้านทานอยู่ นะครับ อย่างเช่น ตัวอักษร A แล้วก็เป็น สองร้อยห้าสิบ เค นะครับ หรือ B สองร้อยห้าสิบ เค หรือ C สิบ เค อะไรประมาณนั้น นะครับ หลายท่านก็อยากจะรู้ว่า ไอ้เจ้าตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันบ่งบอกอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเรามา คุยตรงนี้กันนิดหนึ่งนะครับ แบบภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ไม่เอาแบบวิชาการนะครับนะฮะคือเราจะได้คือพอเข้าใจครับว่าความหมายมันคืออะไร นะครับ ความหมายของตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าค่าความต้านทานของโวลุ่มเนี่ย มันจะบอกถึงความสัมพันธ์นะครับ การหมุนแล้วก็ค่าความต้านทานที่ได้จากการหมุนนะครับ นะก็คือ หมุนเท่าไหร่ได้ค่าความต้านทานเท่าไหร่ นั่นคือลักษณะ ของ อ่าที่เขากำหนดไว้ นะผมจะยกตัวอย่างแรกนั่นคือตัวอย่างแบบ B แบบ B ก่อนนะฮะ นะครับ เพราะว่ามันง่ายกับการทำความเข้าใจ นั่นก็คือแบบ B ถ้าเราหมุนน้อยก็ได้ค่าความต้านทานน้อย ถ้าเราหมุนมาก เราก็ได้ค่าความต้านทานมาก ถ้าเราหมุนจนสุดนะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานที่เขากำหนด นะครับ ว่ามากแค่ไหนก็แค่นั้น แต่อย่าลืมนะครับ มันขึ้นอยู่กับการต่อด้วยนะครับว่า เจ้าโวลุ่มพวกนี้มันมีสามขา นึกออกไหมครับ แล้วแต่ว่าเราปรับทางไหนนะครับ ขากลางกับขาริมอีกข้างหนึ่งกับขาริมอีกข้างหนึ่ง นะฮะ ค่าความต้านทานมันจะแปรผันกันนะครับนะฮะ แต่โดยหลักๆทั่วไปแล้วเนี่ย เอาง่ายๆก็คือปรับน้อยได้น้อย ปรับมากได้มาก นั่นคือแบบ B นะครับ นะ ส่วน สำหรับแบบ A นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงแบบ B ไปแล้ว อันนี้แบบ A แบบ A ก็คือ ถ้าเรา เอางี้แบบ A ก็คือการปรับหรือหมุนเนี่ยที่มันไม่เป็นสัดส่วนนะครับ วิชาการเขาอาจจะเรียกแบบล็อกแบบอะไรเนี่ย อันนี้ผม ผมไม่อธิบายนะครับนะ เดี๋ยวจะสับสน การปรับแบบ A ก็คือ เมื่อเราเริ่มต้นปรับหรือเริ่มต้นหมุนในตอนต้นเนี่ย ค่าความต้านทานที่ออกมาเนี่ยจะน้อย นะครับ แล้วก็จะเริ่มมากขึ้นเมื่อเราปรับไปใกล้ๆจนสุดแกนโวลุ่ม นะครับ แล้วจะไปเพิ่มเร็วตอนนั้นตอนใกล้สุดแกน โอเคไหมครับ หรือถ้าเราเรียกภาษาชาวบ้านก็คือต้นแผ่วปลายแรง เอาทำความเข้าใจตามนั้นนะครับ นะ จากนั้น ถ้าเกิดเป็นแบบ C ล่ะ นะครับแบบ C จะตรงกันข้ามกับแบบ A นั่นก็หมายความว่าการหมุนไม่เป็นสัดส่วนเหมือนกันนะฮะ แต่จะตรงข้ามกับแบบ A ก็คือ เมื่อเราเริ่มต้นปรับหรือหมุนโวลุ่มทีแรกเนี่ย ค่าความต้านทานจะเริ่ม มากนะครับมันจะมากก่อน แล้วก็ค่อยๆไปน้อยทีหลังจนกระทั่งใกล้ๆสุดแกนเนี่ยค่าความต้านทานก็จะได้ตามค่าที่กำหนด นะครับหรือภาษาชาวบ้าน เราจะเรียกว่า ต้นแรงปลายแผ่ว นะครับ ต้นมาให้ค่าความต้านทานมากเลย แล้วก็ค่อยๆไปเบาลง แล้วก็ใกล้ถึงสุด แกนเนี่ยค่าความต้านทานก็จะได้เท่ากับที่ค่ากำหนดนะครับ ตรงนี้อาจจะพอทำความเข้าใจได้นะครับนะฮะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลอง ก็กลับไปฟังใหม่ นะครับผมอธิบายได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าความเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เรามีน้อยมากแค่บอกไว้เพื่อที่ เราจะได้หายสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ จากนั้นนะครับเจ้าตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ค่าที่บอกก็จะพิมพ์ไว้ที่ตัว แล้วถ้าเป็นตัวเล็กๆล่ะ อย่างเช่นเป็น วี อาร์ เกือกม้าตัวเล็กๆนะครับนะหรือเป็นเอ่อเป็น pot เป็น varipot อะไรพวกเนี้ยที่ฝังอยู่บนปริ้นแล้วก็ใช้กับ บอร์ด ที่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับ นะ ค่าความต้านทานพวกนี้เนี่ยอ่านค่าได้ตามตัวเลขที่เขาพิมพ์มาให้ นะครับเหมือนกันครับเป็นตัวเลขสามหลัก สองหลักแรกเป็นตัวตั้ง หลักที่สามเป็นจำนวนศูนย์หรือตัวคูณนะครับการอ่านค่าไม่ยาก ถ้าอย่างจะยกตัวอย่างเนี่ยอย่างห้าศูนย์สามนะครับ ห้าสิบก็คือห้าสิบ สามก็คือศูนย์ สามตัว นะครับเราก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่น โอห์ม ถ้าเราจะทำเป็น K เราก็ตัดศูนย์ สามตัว นะครับก็จะเป็น ห้าสิบ เค โอห์ม โอเคนะครับนะอันนี้อ่านไม่ยากครับหรือดูตามตารางเลยก็ได้ครับที่ให้ไว้จะได้ไม่ต้องคำนวณ นะครับ นะจะสะดวกกว่า อ่าคราวนี้ก็ น่าจะหมดเรื่องของตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ นะครับทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก นะฮะ คราวนี้ไอ้เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันก็คือตัวต้านทาน ถ้าจะเรียกว่าชนิดพิเศษก็ได้ อย่างเช่น เปลี่ยนหรือปรับค่าได้ ตามแรงดันหรือค่าโวลต์ นะครับมันคือตัวอะไร หรือเปลี่ยนหรือปรับค่าได้ตามอุณหภูมิหรือร้อนเย็น มันคือตัวอะไร นะครับหรือปรับเปลี่ยนค่าได้ ตามความเข้มของแสง นะครับ มันคือตัวอะไรเราไปดูกันทีละตัวนะครับ สำหรับในตัวอย่างแรกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงตัวต้านทานแบบที่ปรับเปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมินะครับ เราจะพบเจอเจ้าตัวต้านทานแบบนี้ มากมายในหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับที่มีจอแสดงผล หรืออาจจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น D sensor F sensor หรือ R sensor นะครับ หรือเราอาจจะพบเจอในรูปแบบของ ตัวช่วยสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็น ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูนะครับว่าเขาแยก เจ้าตัวต้านทานแบบนี้เนี่ยออกเป็นสองอย่าง นะครับ นั่นก็คือแบบ พี ที ซี และก็แบบ เอ็น ที ซี นะครับ นั่นก็หมายความว่าเจ้าสองตัวเนี่ย มีผลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความต้านทานเมื่ออุณหภูมิร้อนหรือเย็น นะครับ เจ้า พี ที ซี นะครับ ย่อมาจาก Positive Temperature Coefficient นะครับ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ นะ เจ้า พี ที ซี เนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน นะครับ ตัวมัน นะครับปกติเนี่ยค่าความต้านทานไม่มาก แต่เมื่อ ได้รับความร้อนหรืออุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเนี่ยตัวมันจะเพิ่มค่าความต้านทานขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งร้อนมากยิ่งเพิ่มมาก นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่าง เอาง่ายๆก็คือ การสตาร์ทคอม ของตู้เย็น นะครับ ด้วยหลักการของมอเตอร์อย่างที่บอกนะครับว่ามอเตอร์เนี่ยขดสตาร์ทต้องทำงานก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอาเจ้าตัว พี ที ซี นะครับ ซึ่งเราเรียกกันคุ้นๆว่าเจ้ารีเลย์ช่วยสตาร์ทเนี่ย มาต่ออนุกรมระหว่างขด run กับขดสตาร์ท ถูกไหมครับ เวลาเราจ่ายไฟให้กับ มอเตอร์นะครับ เราต้องให้ขดสตาร์ททำงานก่อน นั่นหมายถึงว่าเราต่อเจ้าตัว รีเลย์ช่วยสตาร์ทหรือ พี ที ซี ตัวเนี้ยคั่นไว้ ในขณะปกติ เจ้าตัวของ พี ที ซี เนี่ยจะไม่มีค่าความต้านทานนะครับ ก็สามารถให้ไฟผ่านไปที่ขดสตาร์ทได้ ขดสตาร์ทก็ทำงาน แล้วในเมื่อพอไฟผ่านไปได้ครบวงจรเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยก็จะเกิดความร้อนขึ้น นั่นหมายความว่าค่าความต้านทานก็จะสูงขึ้นด้วย นะครับทำให้ไฟที่ผ่านไปขดสตาร์ทเนี่ยผ่านไปได้แค่ชั่วขณะเดียว เหมือนเราสตาร์ทขดสตาร์ทให้มอเตอร์ทำงาน จากนั้นตัว พี ที ก็จะมีค่าความต้านทานเพิ่มขึ้น ไม่ให้ไฟนั้นผ่านอีกต่อไป อันนี้พอเข้าใจนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของเรื่อง เครื่องเย็น ซึ่งเกี่ยวกับ การสตาร์ทของมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเท่านี้ ส่วนใหญ่เจ้า พี ที ซี เนี่ยจะเอามาใช้แบบนี้ หรือไม่ก็เป็นตัวเป็นอุปกรณ์ป้องกัน นะครับ ร้อนมากๆมันก็ตัด มันไม่เชิงตัดฮะ คือความต้านทานมันสูงขึ้นนะฮะ ไฟหรือกระแสมันก็ผ่านไม่ได้ นะครับ อันนั้นคือ พี ที ซี นะครับ คงพอเข้าใจนะครับ เก็ตนะฮะ คราวนี้เราไปดูเจ้า เอ็น ที ซี บ้างนะครับ เอ็น ที ซี ก็ย่อมาจาก Negative Temperature Coefficient นะครับ อ่านผิดขออภัยอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ เจ้า เอ็น ที ซี แน่นอนครับ ทำงานในเรื่องอุณหภูมิของความเย็น ถ้าจะพูดให้ชัดลงไปก็คือ คุณจะเห็นเจ้า เอ็น ที ซี เนี่ย ใน รูปแบบของเซ็นเซอร์ ในตู้เย็น นะครับ ตัวมันนะครับจะตรงกันข้ามกับเจ้า พี ที ซี นั่นก็คือถ้าตัวมันได้รับความเย็นเท่าไหร่ ค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้น เอาง่ายๆนะฮะ อย่าฟังสับสนนะครับ ถ้าเป็น พี ที ซี ร้อนเท่าไหร่ ความต้านทานเพิ่มมากเท่านั้น ถ้าเป็น เอ็น ที ซี เย็นมากเท่าไหร่ ความต้านทานยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นนะครับนะ พวกนี้ก็เอาไปทำเป็นเซ็นเซอร์ครับนะเซ็นเซอร์ในตู้เย็นตู้แช่ ในกล่อง control ทั้งหลายแหละนะครับ แม้กระทั่งในแอร์ หรือแม้กระทั่งตัวที่อยู่ในแอร์ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือเบลไม่ว่าจะเป็นเบลน้ำแข็ง หัวไม้ขีด เช็คอุณหภูมิที่คอยร้อนก็มีนะครับ พวกนี้เราบอกไว้คร่าวๆว่า เหล่านี้ก็คือ เจ้าตัวต้านทานที่ปรับเปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมินะครับ แต่ละตัวที่เอาไปใช้งานเนี่ยค่าความต้านทานจะต่างกันนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาตัวไหน ตัวนั้นตัวนี้ของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไปแทนกับยี่ห้ออื่นได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เจ้าตัวต้านทานนะครับ ที่เป็นแบบ เอ็น ที ซี เนี่ย ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องสังเกตไว้ก็คือ ถ้า เทอร์มิสเตอร์หรือตัวต้านทานที่เปลี่ยนค่าได้แบบเนี้ยนะครับ แบบ เอ็น ที ซี นะครับ ถ้ามันขาดเมื่อไหร่เนี่ย คอมไม่ทำงานนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตแรกนะครับ เกือบทุกกรณีนะฮะ ในบางกรณีก็อาจจะยกเว้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น นะฮะ ก็คือถ้าขาดเนี่ย คุณไปดูก่อนเลย ถ้าตู้เย็นไม่ทำงาน แต่ว่าถ้าคุณทดสอบแล้วมันทำงานเนี่ย นะครับ หมายถึงคอมนะครับ ถ้าคุณทดสอบต่างหากแล้วว่าคอมมันทำงานเนี่ย แล้วเป็นแบบใช้บอร์ดและมีเซ็นเซอร์เนี่ย คุณเล็งไปที่เซ็นเซอร์ก่อนนะครับนะฮะ ว่าค่าความต้านทานเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้นไหม นะฮะ อันนี้คือจุดที่คุณสังเกต เพราะฉะนั้นที่ยกตัวอย่างเจ้าตัวต้านทานแบบที่ปรับเปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมิมาเนี่ย ก็เพราะว่าเนื้อหามัน มันสั้น นะฮะ แต่ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปพูดถึงเจ้าตัวต้านทานอีกสองแบบ นั่นก็คือแบบที่เปลี่ยนได้ตามแรงดัน ซึ่งเรารู้จักกันดีในนามว่า เจ้าวาริสเตอร์หรือตัวกันฟ้าผ่า นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ ปรับเปลี่ยนค่าได้ตามความเข้มของแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นแสงจาก แอล อี ดี หรือไดโอดนะครับ พวกนั้นเราต้องอธิบายกันมากอยู่ พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ จบตัวต้านทาน ในบทที่ หนึ่งจุดสาม นี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่เข้าห้องเรียนมาเรียนกันในวันนี้นะครับ สงสัย ไม่เข้าใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก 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 สาม สาม สอง แปด นะครับ ก่อนห้าทุ่ม ยินดีคุยกับทุกๆท่าน โอเคนะครับ สวัสดี